สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนวมิตร นวนคร คลองหลวง ปทุมธานีครับผม บรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับ เรากำลังจะเดินเข้าหลังเวทีนะครับ ตอนนี้อยู่หน้างานนะครับ สถานที่อยู่หลังตลาดนะครับผม เป็นที่จอดรถนะครับ เป็นลานหินนะครับพี่น้องครับ เนี่ยแหละ พื้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นลานหิน โซนด้านแท่นมิกจะเป็นลานปูนนะครับ
บอมครับ สวัสดีกล้องเลยครับ กล้องกลุ่มแฟนคลับครับ นี่ฮะ น้องบอมครับผม เพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ มีศิลปินอีกท่านหนึ่งที่มีคุณภาพนั่นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะ
ตอนนี้เวทีกำลังลงฉากลงไฟนะครับ กำลังติดตั้งโครงติดไฟจอ LED นะครับผม
แต่ผมยังแยกไม่ค่อยออกนะว่าใคร
เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ
ยอดนะครับ นี่ฮะ นักร้องคุณภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนานๆ ครับ
กำลังสัมภาษณ์ดาราดังนะครับ
ความน่ารักของน้องครับผม ทุกท่านเลยครับ
เจอทุกท่านเลยครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะ ศิลปินคุณภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ได้รับรางวัลครับ ศิลปินดีเด่นของวงด้วยครับ ไม่ขาดไม่สายไม่ลาไม่ป่วยครับ
ป่วยอยู่เบิดปี <laughs> โอ้ คือเป็นแนวนั้น สภาพ <laughs> หน้าเวทีแห้ง นึกว่าหลังเวทีจะแห้งคือกัน สภาพ <coughs> มีแบบเล็กๆ จิ๋วๆ ครับ โอ้โห
บายดา บายดาเถอะนะ
สภาพหลังเวที
บายดา บายนะ บาย
ยังข้างหลังเป็นสระน้ำบ่
สานุดาตข้างหลัง
เอาโลดเอาโลดกันได้ให้นะคันบ่ได้ให้ก็มาผมจะว่าเอาไอ้ของมึงเมื่อวานเนี่ยกูเอามาให้มึงไปเอา
ผู้ใด รอดก็ลงสานุดาตไปเลย
มึงต้องรถอ่ะไหม แล้วแต่
<coughs>
สำคัญต้องต่อไว้
นี่คือศิลปินคุณภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ขาดไม่ลาไม่ป่วย เอ้าเขาเจ้าว่าเด้อีหลีเด้ว่างหันช่องใดบุนี่อันเขาเจ้าสัมภาษณ์
ตีตีตีว่าหันวะ
แม่น แม่น
เอ้ยตี
ไม่ป่วยว่าซั่นป่วยอยู่เบิดปี
ป่วยอยู่เบิดปี
เออ
ให้ป่วย
ไม่หยังไม่หยังมาหยังมาชมหยังบ่หยัง
ป่วยอยู่เบิดปีดิ ไม่ เขาหล่อเรียนเฮา เขาบอกตาม เอาอยู่หลังไหน
เอาเขาเจ้าเห็นจั่งซั้นเนาะ เขาเจ้าบ่เห็นป่วยจักเทื่อเนาะ
ไม่ป่วย สะดุดมองนี่ละแหกเออ ไม่ป่วยน้อยสิ ป่วยเยอะบอกเขาไปเลย
ป่วยเยอะ
เออ ป่วยเบิดปีบอกเขาไป
ว้า
ไปเปียกมันหลอก อีเปียก ไม่ได้หิวว่า
โอ้โหรถรางจอดอยู่พุ่นบ่นั่น
แย่งผัวไผให้คนว่า ย้อนว่าวาสนา มันจะตายขี้หาย ความลายจะบ่มี ลานางเอ้ย ไปเหยียบตีนมึงหนอ
<coughs> ใครอยู่ห้องน้ำพันไรมื้อแลง ย่างลงนี่ล่ะ
บ่มีรถจากหมดแรงของเรายากเด้อ
ของน้ำพันไหลมันมายางลงอยู่เลย
เอาหลี
นี่เด้
มันไม่เหมือนเมื่อวานนะพี่เปียก เมื่อวานมันยังพอหลบเลี่ยงได้แล้ววันนี้หลบเลี่ยงไม่ได้นะ
อันนี้เจอจังๆเลยสิ
เจอจังจังเจอจังจังเจอจังจัง อยากมีผัวอยากมีผัวบอก อยากมีผัว
แลงนี้ก็ยังมีไลฟ์สดเหมือนเดิมแม่นบ่แม่
แมน
ฮอดวันที่6
ใช่แล้ว119 บาท1วัน
อิหยัง เดี๋ยว 6 นาทีแล้วอีก 2 นาที
เสื้อนั่น เสื้อออก เดี๋ยวพระเอกไงว่ามีหมองหอยชุดแม่ เป็นพระเอกไอ้นั่น เออ เออ ได้เอกไงหอยก้อนหมูคนไหม
เอาสาลีไปใส่
สาลีไปร้านกาแฟ ไปร้านเซเว่น ย่านนี้ไปหาอาหารเซเว่นอยู่ดอกเบิ่งส่ง
ขอกินเซเว่นได้เหมือนนี้
ฮะ
กับข้าวจานละ 70 บาท
ไม่บอก
เออ
หยุด สภาพ
โอ้โหโมก
คือแพงเถอะวะ
จานละ 70 บาทค่ะ
เออเลย
เห็นไปได้ปูรังตัวนี้ในใต้นี่เด้อ
ไม่ใส่
เห็นไปนี่แหม่
ให้เปิด ให้เปิด เนี่ยตาก
แต่อยู่เทิงห้างยัง 60
แม่บอก
70 บาทมันติ
บ่แล่นไปนี่แหม เข้านี่แล่นไปเลยแหม แล่นพายมันนี่ไปซับใส่หัวเต้นน่ะแหม ก็ละเหยียบเลยไปผูกก็ได้ มองนี่มันเละนี่แหม อันนี้เขายับออกก็ได้ ยับเข้ามาบน เอา จนมันนี่ก็มีหมองอยู่แล้ว ไอ้นนท์แหม ว้าย จม เจ้าน่ะต้องเสียบไปพุ่น ข้างหลังมันจะมาจมอีกบ่
ว่าคือนานครบ 8 นาทีแล้ววะ
โอ้ย เบิดมือก็บ่ทายสิมาจมนางสาว 8 นาที ย่างไปสัมภาษณ์คน ย่างไปนู่นนี่นั่นพุ่น
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
โอ้ย
สาม สอง หนึ่ง
พุ่นน่ะ
หมดเวลา
กว่า